สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกับช่องน้องรถเมล์สายจั่วอีกแล้วค่ะมื้อนี้เช่นเก่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาแบบหน้าสดๆเหมือนเดิมหน้าสดมากย่ามขึ้นกับสิเป็นตะยานจังหน่อยเพราะว่าเสียแสงกันบ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเนาะเขาก็บ่ได้เปิดแฟลชเปิดไฟนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านนะคะกำลังเฮ็ดกับข้าวกินกับไอ้แก้มไอ้อึ้งเปาะแล้วก็ทีมงานนะคะ ตอนนี้กำลัง
โอ้ก็ถ่ายเบื้องหลังกันเดี๋ยววะ
เอากระเบื้องหลังเอาแบบเลี้ยวๆเนาะ
เบื้องหลัง
เฮาถ่ายแบบเลี้ยวๆค่ะ คลิปนี้ก็ขึ้นเลี้ยวบักคัก
กูบ่ใส่เสียก็มีแม่เบื้องหลัง
เอาว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเฮาได้หยังกินแหน่มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้โอ้โอ้คือสิแสบกว่าหมู่เนาะ
แม่แก้วกินเยอะๆนะ
หิวหิว
หิวแฮง
แก้วโค้กไว้นี่
อันนี้น้ำจิ้มสูตรป้าอำนาจค่ะพี่น้อง
เด้ออีกวะ
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้กับปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกย่างแก้มกับผักแล้วก็หมูย่าง ข้างนั้นก็ไอ้แก้มก็กำลังเฮ็ดบักหอย
แกคุณนายเชื่อ
อันนี้ก็กำลังกินมีแต่กินโอ้ฟ้าเหลี่ยม
คุณนายเชื่อ
เขาเยอะแผนกกินเอาน้ำแข็งใส่
อันนี้ก็กำลังย่างหมูย่างปลาหมึกอยู่ หมูย่างสูตรรสเม่นะคะ ไม่มังเองเลย เบิ่งหนาผู้ย่างนะนะ
เอาหยังเอาโค้กบ่
เอาก็มืดแท้
โค้ก
ก็ว่าเห็นหนาผู้ย่างมันมืด เอาก็ทั้งย่างทั้งกินแถบพี่ แซ่บปะ
ในโลกเหรอ
กินไม่ซื้อก็แซ่บ
ฮะ
บ่จิ้มก็แซ่บ
มาจิ้มก็แซ่บ เออขันขันจะว่าเห็ดเนาะ
ยังหมูบ่
บ้านก็แม่น
หมูขั้นในสุก
บ่มีผู้ลังคนดอก
สวัสดีค่ะอิหยัง
ยิ้มคุณนายเชื่อค่ะพี่น้อง
อิหยังก่อน
ใครแน่แต่ตีเพื่อนกับเพื่อนตีนั่นเครียด บ่ว่าบ่ผ่านบ่ผ่าน
<laughs> อย่าว่าให้อย่าว่าให้เขา เนาะอิหยังก็ต้องกินทั้งกินทั้งปอนเลย บักหอยค่ะพี่น้องบักหอยเซอรี่บ้างนะไม่ได้มาบักหลาย
ยิ้มคุณนายเชื่อเดี๋ยวมาตา
คุณนายเซอร์
น้ำ เมสันค่ะ
พี่แก้มกำลังซ้ำแหละเสียดอิหยังกินเนี่ยซีฟู้ด
สี่
หลายไหม
อิหยัง เฮ็ดหยังกินเฮาก้อยบ่
ก้อย เนาะกับกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เฮาตำใส่ตำหุ่งแล้วก็ย่างเนาะ
จ้ะ
กี้หอยเขาเอิ้นกี้หอย
ค่ะจี้หอยค่ะ
จี้หอย เฮ้ยบักใหญ่พี่น้องเบิ่งหน่วยหน่วยใหญ่ก็หนาแล้วด้วยอีก หน่วยใหญ่แฮง มันเน่าก็มีเด้เนี่ยเนาะ
แม่น
กินขี้เหม็นเหม็น
เนาะก็มีเพิ่น
สุกบ่สุก
เราเตรียมไว้ให้ว่าสิได้กลับบ้านมันบ่ได้กลับค่ะพี่น้อง
มันบ่ได้กลับ
จ้ะ
มันเป็นตาได้กินเล็กง่ายบ่เนี่ย
เออได้กินมื้อนี้ละ
โอ้ยบักหอยไม่บอกบักหอยอันนี้บักหอยจูบแม่ถึกเบิ่งหัวบักใหญ่
โอ้ยหน่อยว่าอยู่เคลื่อน
อ๋อ เนาะ
บ่
นี่เคลื่อนใหญ่กว่านี้อีก
เต็มอยู่อยู่เขื่อน
บ่ เว้
ถ้าเกินมาแล้ว
อืมนี่มันไง
ตอนนี้โปรตีนนี่
บ่ ปาด
ใช่
มาค่ะพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันเฮาก็สิกินข้าวปาร์ตี้เล็กๆเพราะว่า
ลูกใหญ่มาก มีตติ้งเบาๆ
มีตติ้งเบาๆหลังจาก พากันพักผ่อนมาสองมื้อมื้อวานกับวันแม่นะคะ มาชิมกัน ชิม จิ้มซีฟู้ดก่อน สิแซ่บบ่ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเชฟมิก
อันนี้คือสุกเลยเนี่ย
ก็ อืมหนับดิแซ่บ อืมแบบมึงเฮีย
หาจิ้มหมูย่าง
ขายที่หมูย่างสูตรรถเมล์
กินเม็ดสองอันนะ
เนี่ย
อร่อยค่ะพี่น้องมา
เอากินเม็ดสองอันแล้ว
มากินน้ำกัน
หิวเขาหรือแสบ
หิว
เบอร์สอง หิวแห้งข้างกัน
อันนี้สิซีมให้เบิ่ง
อันนี้หวานใช่ไหม
กรุบกรับกรุบกรับอึ๊บเสียง
จังเฮ็ดจั่งใด
อืม ได้อยู่นะแม่
อร่อย อืมแซ่บพี่น้อง อืม
ไอ้นี่เนื้อ เอานี่เนาะไปปกเนาะ
มันจะไม่อยากถูก
ปอนแล้วเนี่ยเราอยากกินนะไอ้ กินอีหยังกรุบกรับกรุบกรับอยู่
ฮะ
ปอนแล้วเนี่ย
อืม อันนี้ก็เน่าอันนี้ก็เน่า
ปอนไอ้แก้มน้ำเนี่ย แล้วบ่ได้กินน้ำหมู
นี่ก็เน่า
เนาะ
นี่ก็เน่า
มึงมีแต่บักหอยเน่า โอ้เน่าอีหลี
เอาหมูก็น่าถูกอ่ะ
เอา
เอามาปั่นกันนะ
อืมอ้าว
อืมเอาเอา
อืมผมมึงยังว่าหวานเด้อ
เนี่ยปาก น้ำจิ้มจากสมๆเป็นหวานเลย
ว่าดี
แม่อยากห่อผักแหม
เจ้าเราอยากห่อผักห่อผักแล้วน้ำ
ห่อออกจากแม่ห่อผักแหม้
โอ ยบอกให้ป้อนเขาวันป้อนเจ้าของ ให้เราห่อว่ามันเจ้าห่อ
ว่างไงโทรศัพท์น่ะ
เอาไอ้แก้มเจ้าไม่ได้กินดอก โอ้กินบ่หรอก
ก็ยังว่าอยู่นี่ล่ะ บ่ได้เงียบ
ไม่ได้กินกับห้องพักเลย
ไม่ได้กินดอกห่อผัก
เออ
อืมห่อผักแล้วไง
นี่มันนี่ก็แซ่บ
ขี้ไก่อ่ะร้านอันนั้นจะเคยซื้อข้าวปุ้นมานำจ้ะ
ขอบคุณ ไปต้มมาที่ล่ะ
อืมคุณก็ไม่รู้
มีอยู่
อืม
โอ้ย
อหย่าง เดี๋ยวอหย่าง
โอ้ยหน่วยบักใหญ่แหมเน่า
เห็ดหราแล้วนะ ไปหาแกงเราเราจมให้เจ้าเด้ โอ้ย
เอาอ้ำอ้ำ ตาปากกว้าง
อุ้ยบ้านดีๆเบิ่งเอาตักเอาการมานำ
ใส่ปลาหมึกมันสีเดียว
บ่แม่นดอก
สีเดียวกันอยู่นั่น
ดำปื้อๆอยู่
สีเดียวกันอยู่นั่นไหม
นั่นบ่แม่นปลาหมึก
<laughs> ข่อยบอกแล้วอย่าไปแกล้งแล้ว
เดี๋ยวเห็นอยู่
ว่าเหลียวเห็นอยู่ <laughs> เขาแกล้งเจ้า
เด็กจับบัดดิ
มือท่านในล่างหรอก
เอา
แซ่บวะ หวานดีวะ
เมื่อเลิกเด้
<laughs> นวดเลย
ถามว่าเข้มบ่
นวดขี้มือวะ มือบ่ล่าง
เมื่อเมื่อเลิก
<laughs>
อิ่มแล้วอ่ะ กินเป็นแต่เสียบแท้อะ
ทางนี้กำลัง เป็นแต่แสบแห้ง
สิ้นปลาใส่เครื่องเนาะ
อีหยัง
เดี๋ยว
ตายไปดิ
เอาเอาตาย
มีช็อตเด็ดอยู่
ตายตาย ตายตาย
แข่งปืนย่างดี
สมัคร
ของเจอเอง
ต้มหนา <laughs> เอาเธอเอิญปาหนาดแม่
เอาอีกแล้ว อันนี้เลยเหรอ เอาเกามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามมูทุกก่อนถามมูทุกก่อนแม่ของจังเบิ้งอีก
นี่แบบก็เนาะ
นี่เรียวเรียวเรียบร้อย
อันนี้ก็เอาไปหั่นเองเลย
มีคนมาพร้อม อ่าดาราเนาะดารามา ดาราดารามากินเขาวนำ แซ่บปะ
มาหมด
ไม่ดีดปาก
อิหยังก่อน
ไม่ดีครับ
ไม่ดีดปาก
ใส่บ่สีนี่
นี่อยู่เด้ ไม่คือมาทางนี้บ่มัน
สียังเงี้ยยังบ่ เอามาท่า อ่า
ยุ่งคือหลายแต่ว่า
เออเรามาถ่าย
บ่เป็นยุ่งเลย
ฮะ
แม่ง
เออเรามาถ่ายคลิป
นี่
ตัวขาวๆไหม หินไหมนี่ไหมนี่
เอาอีนึงไปเฉย ยี่เดินไปเฉย
นี่มันก็มากัดหัวกัดควายตัว
ฝน ฝนมันถิตกฮะหินมันมากันกันยังก่อน
มันมากัด กัดหัวกัดควาย
เอามันคือกัดคนค่ะ
แต่ได้ว่าถูเป็นหัวมันควาย
เนาะมันมาได้กัดแม่มันกัดเจ้าแม่ <laughs> แม่งฝาห้องเบิ่งแนวกินเฮามื้อนี้ปลาหมึกเสร็จแล้วบักหอยก็แล้วแล้วบักหอยขุทั้งหนึงได้ซ้ำนี่ล่ะทั้งบักใหญ่เด้ได้ซ้ำนี่ล่ะ
ผู้ใดตำ
ว่าเดี๋ยวเขามาเอง
เป็นหยัง
ฮะ
ไปตำเป็นหยัง
ตำหุ่งผู้ใด
เป็นหยัง
พวกนั้นผู้ใดตำ
เป็นหยัง
ถามเบิ่ง
แซ่บแซ่บบ่
อืมถามเลย
อืมปะนะ
แม่นี่ละตำเป็นหยังแซ่บปะนี่ล่ะแซ่บที่สุดบ่มีอีกแล้ว
ตำสามมือคือกันทุกมื้อ
หมอ
ฮะ
คือมันเจ๊แก้วเทียมนะ
เอา
ไม่เห็น
น้ำปลาแดกเบิร์ดน้ำปลาแดกปากแดงเบิร์ดใช่น้ำปลาแดกปากสม
นี่ค่ะแต่บอลเสียด้วย
เออว่ามีขายสปอนเซอร์เฮาเฮาเฮาบ่ต้องโฆษณา
นี่จะนำประแดกปากเปื่อย
น้ำปลาแดกปากแดงแซ่บค่ะแต่มันบ่แม่นนี่บ่แม่นน้ำปลาแดกปากแดงน้ำปลาแดกปากแดงเบิดขาดไปเอา
นี่จะนำประแดกปากโป่งเฮ็ดปากคักอยู่เลย
ก็ได้ใส่อันนี้ก็เลยแซ่บคือเก่าล่ะ
อันนั้นคนละพวกติ
แม่น
นั่น
ตำก่อนกับตำรุ่นเฮ้อฝากคือเหลี่ยมมาหมามั่งสิเบิ่ง
อย่างป้าป้า
นะ
หนีไป
ไม่เห็นเลยไปกันเลยไปกันเลยคือไม่ต้องอันเนี้ย
เฝ้าอะ
อืมคนอยู่โต๊ะ
มันไม่โป๊ะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะราคารถไม่ไปขออนุญาตไปกินข้าวก่อน
เอา เบนมาเดี๋ยวเบนสิเปียก
ไปละค่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
พวกเอาไว้หนีวะ
อืม